สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแดงน้อยจัดให้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมีดินดีที่ดินสวยครับในวันนี้ผมมีที่ดินมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้เลือกได้หาได้ชมกันอีกแปลงหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ผมยืนอยู่ที่ถนนรบ3102ครับ ถนนเส้นนี้นะครับขึ้นอยู่กับตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นถนนแนวถนนกว้างประมาณสัก10 เมตรได้นะครับการเดินทางสัญจรในย่านนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับสามารถเดินทางไป อำเภอศาลายาได้นะครับไปศาลายาไปนครปฐมได้ครับ นะฮะออกไปทาง เส้นบรมได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ดินที่ผมจะมานำเสนอก็คืออยู่ในซอยนี้ครับอยู่ในถนน เขาเรียกว่าถนนเลียบคลองไผ่ขาดนะครับตรงนี้ครับในจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมยืนอยู่ตรงสะพานพอดีนะฮะตรงสะพานข้ามคลองไผ่ขาดนะครับตรงนี้ฮะ ส่วนฝั่งด้านนี้ครับท่านใดที่เดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับมาจากกรุงเทพนะครับมาทางนี้ได้ครับ ท่านใดที่เดินทางมาจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับประมาณ14 กิโลเมตรนะครับถึงหน้าที่ดินเลยนะครับ ส่วน location นั้นนะครับผมจะแชร์พิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะครับท่านได้จับมาถูกที่ถูกแปลงนะครับจับพิกัดจาก GPS มาได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เดินทางมาจากถนนกาญจนาภิเษกนะครับเข้าซอยวัดพระเงินนะครับขับมาเรื่อยๆตามถนนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับมาตามชีวิตของท่านได้เลยนะครับ ประมาณสัก13 กิโลเมตรนะครับถึงหน้าที่ดินเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เดินทางมาจาก ฝั่งด้านอำเภอศาลายานะครับ จากเซ็นทรัลศาลายาครับมาถึงหน้าที่ดินก็ประมาณ13 กิโลเมตรเช่นกันนะครับ จากพิกัดจากม.มหิดลนะครับ ประมาณ 8.7 กิโลเมตรครับถึงหน้าที่ดินของเราเลยนะครับ ตรงนี้คือปากซอยที่เข้าไปดูที่ดินครับถนนเลียบคลองไผ่ขาดครับแนวถนนกว้าง6 เมตรนะครับรถเล็กสวนก็ได้ปกตินะครับมีระบบไฟฟ้าประปาเข้าไปถึงหน้าที่ดินนะครับนี่คือซอยปากซอยที่จะเข้าไปดูที่ดินของเรานะครับจากถนนเลียบคลองไผ่ขาดเข้าไปประมาณสัก200 เมตรนะครับที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านขวาก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านหมดแล้วนะครับเกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะปลูกบ้านอยู่กันเองนะครับเป็นบ้านสวนบ้านสไตล์ออกแบบกันตามใจชอบเลยนะครับเป็นชุมชนที่ปลอดภัยด้วยนะครับ ขโมยก็ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าบ้านแต่ละหลังก็ ไม่ได้ทำกำแพงกั้นอะไรเลยนะครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นแนวสวนนะครับเป็นบ่อ ของพี่น้องเกษตรกรนะครับขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้นะฮะก็ได้บรรยากาศ ได้สัมผัสธรรมชาติอากาศดีๆในสวนนะครับ นี่ครับที่ดินของเรานะครับเนื้อที่ขนาด529 ตารางวา1ไร่1งาน29 ตารางวาครับ แปลงนี้นะฮะท่านเข้ามาอยู่ด้านซ้ายมือท่านนะครับ เป็นลักษณะที่ดินสวนนะครับแปลงนี้น่าจะเหมาะกับท่านที่กำลังมองหาที่ดิน สร้างบ้านสวนสไตล์โคกหนองนานะครับ หรือว่าทำเป็นสวนเกษตรนะครับปลูกพืช ผักสวนครัว เพาะพันธุ์ต้นไม้อะไรประมาณนั้นนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่ในแอเรียแนวสร้างถนนทางด่วนกาญจนบุรีบางใหญ่นะครับต้องบอกเลยครับว่าราคานี้ ขายขาดทุนขายด้วยน้ำตานะครับราคาขายตารางวาละ 7,500 ครับราคาขายเหมายกแปลง 3,900,000 บาทครับราคานี้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันโอนคนละครึ่งนะครับโฉนดแปลงนี้โฉนด คุดแดงนะครับท่านผู้ชมครับแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนด้วยครับ จากการตรวจสอบหน้ากว้าง 47 เมตรแนวลึก 45 เมตรครับโดยประมาณนะครับฝั่งด้านถนนนี้นะครับที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ถือว่าเป็นทิศที่ดีตรงตามฮวงจุ้ยเลยนะครับ ทิศเหนือครับทำอะไรก็ เหนือความคาดหมายนะครับ ตามหลักความเชื่อตาม หลักความเชื่อของฮวงจุ้ยนะครับก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูแนวขอบเขตด้านซ้ายมือหันหน้าเข้าที่ดินนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ มีเสาหมุดเสาเขตพยานชัดเจนนะครับที่ดินของเราล้อมรั้วลวดหนามไว้ให้เห็นแนวขอบเขตนะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ผมเดินเข้ามาภายในพื้นที่นะครับที่ดินของเราถมไปแล้วทั้งแปลงนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่ฮะ ภายในพื้นที่ก็จะมีวัชพืชขึ้นนะครับ เพื่อประดับประดาความสวยงามในพื้นที่นะครับขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ มากับดินมากับนกแล้วครับ ต้นกระถินนะครับต้น กล้วยต้นไม้ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับท่านจะเก็บไว้ดูหรือจะเคลียร์ออกก็ได้นะครับแปลงนี้น่าจะเหมาะกับท่านที่ต้องการพื้นที่ทำโคกหนองนานะครับออกแบบสร้างบ้านสวนนะครับ ภายในที่ดินของเรานะครับก็จะมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งนะฮะเราขุดไว้เพื่อให้ท่าน ที่ชื่นชอบที่ดินลักษณะรูปแบบนี้นะครับ รดน้ำต้นไม้นะครับ ทำโคกหนองนาเหมาะมากๆครับแปลงนี้ครับ พื้นที่ บ่อน้ำนะครับ กินพื้นที่ไปประมาณ1งานนะฮะ1งานกว่าๆนิดๆนะครับ กว้างประมาณ10เมตรคูณ20เมตรครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากวัดต้นเชือก 2.6 กิโลเมตรนะครับ จากตลาดนัดวัดต้นเชือกนะครับ 2.7 กิโลเมตรครับตลาดคลองโยง 3.2 กิโลเมตรครับ จากตลาดสดกิเลน 6.1 กิโลเมตรนะครับ จากโรงพยาบาลบางใหญ่ 11 กิโลเมตรครับไปที่ว่าการอำเภอบางใหญ่ 14 กิโลเมตรครับ เซ็นทรัลเวสเกตนะครับอย่างที่ผมเกริ่นมาเบื้องต้นนะครับ 14 กิโลเมตรนะครับ จากอบต.บ้านใหม่นะฮะ 6.6 กิโลเมตรนะครับ ร้านค้าสะดวกซื้อหน้าปากซอยนะครับ850 เมตรครับสถานประกอบการร้านค้าธุรกิจอื่นๆเยอะแยะมากมายในโซนนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต สะดวกสบายครับ การเดินทางสัญจรก็สะดวกนะครับ ส่วนแนวขอบเขตด้านขวามือหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ เราอ้างอิงจากแนวขอบเขต บ้านเพื่อนบ้านของเราได้เลยนะครับ มีแนวรั้ว เสาหมุดพยานชัดเจนนะครับ ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกแปลงหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสร้างบ้านสวน ทำโคกหนองนานะครับ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตข้างหน้านะครับ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโทรมาสอบถามตามรายละเอียดที่ผมให้ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณ FC และท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมแดงน้อยจัดให้ ช่องมีดินดีที่ดินสวย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบพระคุณและสวัสดีครับ